อะค่ะเข้าไปแทนอย่างเช่นอันนี้ คือลาเวนเดอร์ลาเวนเดอร์เนี่ยเอาไปชงอันนี้ซื้อเป็นแบบชงชาค่ะ เราเอาไปชงชาก็ได้หรือเราชงชาก็เอามาใช้ได้ก็มันหอมมากเลยค่ะพอเวลาแค่เราเปิดถุงเนี้ยใส่ลงไปกลิ่นลาเวนเดอร์มันก็ออกเลยถ้าเราไม่มีน้ำมันหอมระเหยลาเวนเดอร์ก็เอาเนี้ย ใส่ลงไปแทนเดี๋ยวมันก็แต่มันคงต้องใส่เยอะหน่อย มันก็จะช่วยให้เราได้ประโยชน์จากลาเวนเดอร์เข้ามา คาโมไมล์คาโมไมล์ก็เมื่อกี้ที่เราคุยกันไปว่า ช่วยลดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสบนผิวได้แล้วก็ช่วยลดการอักเสบได้มันก็ดีมีประโยชน์นะคะหาซื้อไม่ยากในอินเทอร์เน็ตใน Shopee นี่ก็ซื้อจาก Shopee มา แล้วก็ กุหลาบกุหลาบก็ช่วยได้หลายอย่างนะคะช่วยชงชาช่วยชงชาก็เวลาเราไปชงชามันก็จะได้ประโยชน์ว่าทำให้ร่างกายเราผ่องใสใช่ไหมคะแล้วก็เอามาใช้ได้ หรือว่าเราจะเอาพวก สมุนไพรสดมาใส่ก็ได้นะอย่างเช่นที่เมื่อกี้เราคุยกันว่าขิงข่าพวกเนี้ย แล้วก็แต่ว่าอันนั้นเราให้เราสมมติว่าเราใส่เสร็จแล้วเราเอาตัวนั้นอะมาใช้ไม่ต้องผสม แบบจำนวนมากใช้เป็นครั้งๆไปเราก็เอามาใส่สักนิดนึง ในระหว่างที่วันที่เราจะใช้วันที่เราจะทำอะค่ะเราก็เอามาใส่เฉพาะวันนั้นเพราะพวกนี้มันจะทำให้ของเสียได้นะคะถ้ามันไม่ และอีกอย่างหนึ่งพวกนี้มันควรจะเป็นแบบสด ก็จะดีกว่าถ้าแห้งๆไปประโยชน์บางอย่างมันหายไปหมดแล้วนะคะทีนี้เวลาเราจะเริ่ม ก็มีภาชนะ ได้ยินไหมคะ ก็จะมีภาชนะใบหนึ่งนะคะ เป็นสแตนเลสแบบนี้ก็ได้ถ้าเกิดว่าอะไรที่เราเอามาใช้ทำผลิตภัณฑ์พวกนี้แล้วเราไม่เอากลับไปใช้ทำกับข้าวกินแล้วนะคะใช้ก็เก็บไว้ใช้ทำสำหรับพวกนี้เลยโดยเฉพาะแล้วก็ แยกกันกับกะละมังแช่เท้าก็ดีนะคะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวมันมีเชื้อโรค แล้วเราก็มีตัวกระบวยที่เอาไว้คนอย่างหนึ่งทีนี้อย่างแรกเดี๋ยวเราจะ เอาพวกนี้ก่อนดีกว่าเอาเป็นการบูรกับพิมเสนใส่ลงไปก่อนเพราะว่าเราอยากจะบางทีมันเป็นเม็ดของบางคนเอามาเนี่ยมันเป็นเม็ดเล็กใหญ่ๆเราบี้ให้มันแตกก่อนนะคะ อันนี้จะปริมาณเท่าไหร่เมื่อกี้ลืมบอกอันนี้ถ้าเกิดอันนี้ 1,000 อันนี้500การบูรกับพิมเสนอย่างละ20กรัม ได้ค่ะ ก็ได้ค่ะถ้าไม่มีก็ได้ไม่เป็นไรมันก็ ไม่ถึงกับขนาดว่าเราจะใช้งานแล้วไม่ได้ผลอะไรค่ะมันก็ใช้ได้เหมือนกันเพียงแต่มีเพิ่มขึ้นก็ได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นอีกหน่อยนึง 1 กิโลค่ะ และอันนี้ ครึ่งโลเกลือหิมาลายันครึ่งโลสลับกันได้เลยนะคะ ปริมาณเนี้ยสมมติปริมาณ 1,500 เนี่ยค่ะ อยากจะเอาเกลืออะไรมาใช้ มากน้อยนี่เลือกเอาได้เลย หรือจะเอาเกลืออย่างเดียวมาใช้หมดก็ได้นะ การบูรพิมเสนอย่างละ20นะคะ แล้วก็เอาเทลงไปเลย ชั่งก่อน ถ้าเวลาเราชั่งก่อนมันจะได้ไม่พรวดพลาดตกลงไป ชั่งก่อนใส่ภาชนะใส่ ถุงก็ได้ หรือภาชนะถ้วยเล็กๆก็ได้นะคะ แล้วก็เมื่อกี้อันนี้ ใส่100 กรัม หรือ 4 ออนซ์นะคะ 4 ออนซ์หรือ 100 กรัม จดไว้2แบบแบบนี้ค่ะ ถ้าเราไปซื้อเขาขายเป็นออนซ์เราก็จะได้ซื้อถูก ถ้าเขาขายเป็นกรัมเราก็จะได้บอกถูก ไม่งั้นคนจะแปลเป็นออนซ์กับกรัมมันจะยากนะคะ อันนี้เราคำนวณที่ 25 กรัมเท่ากับ 1 ออนซ์นะคะ ทีนี้พอเราใส่ลงไปเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นเม็ดๆ เราบี้ก่อน เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นเม็ดๆอยู่ใช่ไหมคะ เราก็จะมาบี้ก่อน บี้ให้มันแตกก่อน ถ้าเราไม่บี้มันน่ะ มันเป็นเม็ดๆ เวลาเราใช้ลงไปบางที เราตักเกลือลงไปแช่เท้า เอ๊ะ ทำไมรอบนี้มันเหม็นการบูรเยอะจัง รอบนี้มันเหม็นกลิ่นพิมเสนแรงจัง เพราะว่ามันมาเป็นเม็ดใหญ่ๆ มันก็จะได้ทั่วถึง แต่ไม่ต้องถึงขนาดไปปั่นหรอกนะคะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว เราไม่ได้ใช้งานละเอียดที่แบบมาพอกหน้าทาหน้าอะไรเงี้ยไม่ต้องปั่น การทำง่ายมากเลย กลับไปทำเองที่บ้านได้เลย วันนี้อยากกลับไปลองก็ เดินซื้อดอกเกลือเลยค่ะ อย่างแรกๆถ้าเราไม่มีน้ำมันหอมระเหยเราก็เอาดอกเกลือไปแช่กับน้ำอุ่นก่อนได้นะคะ ได้ค่ะ เอาเกลือที่มีแร่ธาตุสารอาหารนะคะ เราเน้นที่การ เราเน้นได้ประโยชน์จากสารอาหารที่อยู่ในเกลือนะคะ แร่ธาตุที่อยู่ในเกลือ เพื่อให้มัน บำรุงร่างกายเราได้ ดอกเกลือไม่ต้องเป็นเกลือสมุทรนะคะ ดอกเก เกลือได้จากหน้าเกลือใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะ เราเทเข้าไปทีละส่วนก่อนก็ได้นะคะเท แบ่งเป็น2ส่วนหรือว่า3ส่วนก็ได้เทส่วนแรกลงไปก่อนเพราะว่า เราจะได้คนตัวพิมเสนกับการบูรกับเกลือเนี่ยค่ะให้มันคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยเทเกลือส่วนที่เหลือลงมามันก็จะได้เข้ากันไปหมดทุกส่วน จริงๆแล้วว่าถ้าเราทำใช้เองที่บ้านนะคะเราลดส่วนได้นะคะไม่ต้องเยอะขนาดนี้ อันนี้ก็ได้เยอะอะค่ะได้30กระปุกเลย ถ้าเราลดส่วนแล้วก็เทียบไปอัตมา
ทำสปาเกลือแช่เท้าจ้ะ เอาเกลือมา จะเป็นดอกเกลือก็ได้หรือเกลือชมพูหิมาลายัน แล้วก็ใส่การบูรพิมเสน น้ำมันหอมระเหย ถ้าไม่มีน้ำมันหอมระเหย พวกลาเวนเดอร์ คาโมไมล์ ยูคาลิปตัส ก็ เอาพวกที่เป็นดอกก็ได้ ซื้อแบบลาเวนเดอร์แบบที่เป็นดอก มาผสมก็ได้ ถ้าใครไม่มีน้ำมันหอมระเหย เน้นที่เกลือ เกลือต้องเป็นเกลือที่มีแร่ธาตุ ฉะนั้นไม่ใช่เกลือที่ทั่วไป
คุณก็ เหมือนกับใช้กระชอนนะคะ ตักข้างนอกเข้ามาคลุกตรงกลางตักจากตรงกลางดันออกไปอย่างเงี้ยค่ะคลุกไปคลุกมาให้มันเข้ากัน
ทำเกลือแช่เท้า เกลือสปา แค่เอาทุกอย่างมาผสมกันจ้ะ ทำใช้เองได้ คืออาจารย์ท่านนี้เขาใช้ดอกเกลือ แล้วก็ผสมเกลือหิมาลายันเสริม
เป็นโลอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราคนก็ ถ้าปริมาณเท่านี้ก็หนักหน่วงอยู่นิดนึงถ้าเราไม่เคยคนเราก็จะเมื่อย อย่างถ้าเป็นเด็กๆก็เอาปริมาณน้อยๆใส่ทีละหน่อยคลุกไปทีละหน่อย
เกลือหิมาลายันคือจะเป็นเกลือที่มีแร่ธาตุ 84 ชนิด เพื่อให้เข้าสู่ร่างกายได้ ผสมกับน้ำมันหอมระเหย ลองทำกันดูนะจ๊ะ ใส่ทีละตัว คนจนมันเข้ากัน ก็ค่อยใส่อีกตัวหนึ่ง
จริงๆดอกไม้แห้งพวกนี้ก็ใส่ตามชอบเลยค่ะไม่ต้องไม่มีอัตราส่วนดมกลิ่นเอาว่าประมาณนี้ฉันชอบแล้วหรือว่าเวลาที่เราไปแช่เราจะเอามาแช่ทีหลังไม่ต้องมาผสมกับพวกนี้เลยก็ได้นะคะเราจะเอามาโรยทีหลังตอนที่เราจะผสมแช่เป็นอ่างๆไปก็ได้ ถ้าพอมันเข้ากันแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำมันหอมระเหย ใส่ลงมา เวลาใส่อะค่ะเพื่อให้มันเข้ากันอย่าไปเทพรวดอยู่ที่จุดจุดเดียวนะให้ใส่ที ตรงนี้นิดตรงนั้นหน่อยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใส่ไปทีละหน่อยแล้วเราก็ค่อยๆคนคนจนเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันเปียกเข้ากันเวลาเราใส่ไปมันก็จะเปียกใช่ไหมคะแล้วก็ดูจนมันมีความชื้นอะดูเกลือมันดูมันชื้นๆเข้ากันทุกจุดแล้วเราค่อยใส่ใหม่ จริงๆ ที่เราซื้อเจ้าใหญ่ไหมคะจริงๆก็อาจจะเป็นแหล่ง อาจจะเป็นจากแหล่งที่เขาเอามาค่ะถ้าเป็นยูคาลิปตัสที่มาจาก จีนมันก็จะถูกกว่ายูคาลิปตัสที่มาจาก ออสเตรเลียใช่ไหมคะถ้าเราพูดถึงแหล่งใหญ่ๆนะก็คือ ยูคาลิปตัสเนี่ย ก็จะมาจาก จีนซะมากนะคะ แล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดเราบอกว่าเอ๊ะของจีนหอมสู้ของออสเตรเลียไม่ได้นะอย่างเงี้ยถ้าบางทีเราไปออสเตรเลียมันก็จะแพงกว่าใช่ไหมคะ ได้กลิ่นไหมคะ อันนี้ซื้อมาเป็นโลค่ะเพราะว่าเราต้องใช้ทำหลายอย่างเราก็ซื้อมาเป็นโลเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าซื้อเป็นโลเนี่ย อันนี้โลละ ประมาณ2,000ค่ะ อันนี้ก็คือราคาที่เขาเรียกว่า ไม่สูงถือว่าเป็นราคาปกติค่ะ ค่ะ ครึ่งกิโลเหรอคะ ถ้าขวดแค่นี้อันว่า100 กรัม ถ้าขวดเท่านี้นะ อืม ก็ถ้า500 กรัม800 800ก็ ไม่แพงค่ะเพราะจริงๆถ้าเป็นขายแค่ครึ่งโลอ่ะ โดยมากเขาจะชาร์จราคาแพงกว่านี้อีก แต่ ต้องดูนะคะว่ามันเป็นของจริงไหม อืม ต้องลองเปรียบเทียบก็ ไม่เป็นไรเราคืออย่างน้อยๆที่ที่เราซื้อเราต้องรู้สึกว่าเขาโอเค เราต้องรู้สึกว่าเขาเชื่อถือได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างขนาดว่าแอนซื้อโลนึงก็ตก ประมาณเกือบ2,000นะคะบวกแวตอะไรเสร็จแล้วเนี่ย2,000ครึ่งโลไม่น่าจะขายได้800ค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนได้นะเพราะว่า จริงๆตั้งแต่ช่วงที่จีนเขา ปิดโรงงานนะคะ ให้เป็นให้โรงงานพวกขายของพวกเนี้ยค่ะขายพวกของเครื่องสำอางหรืออะไรแล้วแต่พวกเนี้ย ต้องได้มาตรฐาน GMP อ่ะโรงงานปิดไปเยอะของก็แพงขึ้นเยอะ
Don't lose watching.